ไอ้โดนจมูกดิไอ้โดนจมูก
จมูก
จาน
โดนจมูก
กดอะไรกันหรือเปล่า
หน้าขึ้นมานิดนึง
นิดหน่อย
พร้อม ปากปกติ3 2ไป โอเคครับ
สีจมูกเลยค่ะ
ได้แล้ว
ได้อีกรอบนึง
ใช่เลือด
ล้มไปเลยบอกให้ล้มเลยได้ไหมไอ้
มันไม่ค่อยเหมือนเท่าไหร่
บอกให้ล้มไปเลย
ไม่พี่อยู่อย่างนี้ดิแล้ว
มันเหมือนกักล้มอ่ะ
อยู่ห่าง สมมติว่า
อย่าไปกัก
อยู่อันเนี้ยใช่ป่ะแล้วอยู่อย่างนี้พอล้มไปมันจะอย่างนี้เว้ยเข้าใจป่ะ
นี่คนอู้
เดี๋ยว
เมื่อวานกูทำงาน มึงไม่ถ่ายมึงไม่ถ่ายตอนกูอู้
แหละแม่ลวก
ลองดูลองดู
ใครขึ้นแล้วต้องกดป่ะ
มาหน่อย
โอ้ยแกดี
มาหน่อย
auto no flash
อ๋อ
แมนนวดเลย
แมนนวดไม่ไหว
เฉียบ
สอนไม่ไหว
ผู้กำกับ นี่คนอู้
เดี๋ยว
เมื่อวานกูทำงาน มึงไม่ถ่ายมึงไม่ถ่ายตอนกูอู้
เมื่อวานทำงานตั้งแต่เขาอู้พอวันนี้มันก็ล้มอีกวันนี้ก็ถ่าย เก๋อ
ไม่นี่อาจารย์
เอากล้องฟิล์มไหมถ่ายคู่ถ่ายให้
ให้ลอง
โอ้ย
เก็บไว้ก่อนก็ได้เดี๋ยวมีหลายอีซีนนะ
มีดิ
มีอะไรอ่ะ
จานมา
เฮ้ย
เชี่ย
3 2 1หยุดเลยนะ3 2ไป ไอ้โดนจมูกดิไอ้โดนจมูก
จมูก
จาน
จมูก
จาน
แป๊บเดียวแป๊บเดียว
นาทีเดียวผ่านเลยโดนจมูกอ่ะ
มาถึง
เล็งไงดีวะเล็งไงดีวะ
เออตรงนี้เลย
ให้มันโดนอย่างเงี้ยดูให้โดนอย่างเงี้ยแค่นี้พอเนี่ยเข้าใจปะ
แต่เมื่อกี้ไอ้หมีเตะแล้วแบบ
นี่ผมโยนได้นะ
กดอะไรกันหรือเปล่า
หน้าขึ้นมานิดนึง
นิดหน่อย
พร้อม พลอย3 2ปากปกติ3 2ไป โอเคครับ
สีจมูกเลยค่ะ
ได้แล้ว
ได้อีกรอบนึง
อีกรอบนึงโยเดี๋ยวตก
เอาขามาไอ้ขา
เงยหน้ามานิดนึงดิ
ขากล้อง
เงยหน้ามานิดนึงไม่
จมูก
ตอนเดินอะเงยหน้ามานิดนึง
แสบจมูก
มันลงมามันไม่เห็นดั้งไม่โดนดั้งเข้าใจปะ
เอาให้โดนจมูก
เดือนจมูกแก จมูกแกมันมี
ไม่หยัง น้ำยังเข้าไปเอาข้าวเลือดติ
ใช่เลือด
เนี่ยก็ตอนนี้เราก็กำลัง ทำเลือดให้เขานะฮะ นี่เราเอาเลือดหมูมา ผสมกับเลือดหมาดำ ลงมาลงมาลงมาเลย
หมาดำมานะ
เหมือนเบตาดีนเลย
เออเบตาดีนมาง่ายกว่า
ใช่
ลงมาเลย
แต่มันจะบอกส้มๆป่ะส้มๆแดงๆแปลก
ต้องแดงกว่านี้ไหมจ๊ะ
อ่ะโอเคพร้อม
อีกหน่อยกินเลือดตัวเองแล้วเนี่ย
ขอยืน
ซูมไปซูมซูมเลยซูม ประมาณนี้นะ โอเคพร้อมตอบหมดเลยนะพร้อม พูดเลยนะ
ต่อคือต่อ
พูดเลยพูดเหมือนเดิม
หันไปนี่เลย
พร้อม
แป๊บนึงอย่าเพิ่งหันตอนนี้อย่าเพิ่งหัน
พร้อม3 2ไป
ดังข่อยมันสิหักบ่นี่เสียเงินเสียเพชรไหมโอ้ยเว้นกรรม
เดือนจมูกแก
เบิ้งนางคอย
พูดดิ
น้ำอย่างขึ้นไปเอาเขา
ล้มเลยล้มเลย
เลือดดิ
เอ้ยล้มบอกให้ล้มไปเลย
ล้มไปเลยจานรับได้
ล้มไปเลยเดี๋ยวคุณรับ
รับจริงนะ
เอ้า
ไม่รับก็เก็บจริงดิ
ใครจะปล่อย
ไม่
หรือเปล่า
ว่าจานรับหนูไม่ได้ไง
โอ้ยจนกูมารับแล้วล้มไปเลยเอาพูดดิ
น้ำอย่างขึ้นไปเอาเขาเลือดติ
ใช่เลือด
ล้มไปเลยบอกให้ล้มเลยได้ไหมไอ้
มันไม่ค่อยเหมือนเท่าไหร่
บอกให้ล้มไปเลย
ไม่พี่อยู่อย่างนี้ดิ
ล้มไปเลย
มันเหมือนกักล้มอ่ะ
สมมติว่า
อย่าไปกัก
อยู่อันเนี้ยอาจารย์ใช่ป่ะแล้วอยู่อย่างนี้พอล้มไปมันจะอย่างนี้เว้ยเข้าใจป่ะ ห่างจากอาจารย์นิดนึงแล้วขาอย่างเงี้ยแบบฟึบเริ่มแข็งแล้วอะ เริ่มอร่อยมากกว่าเริ่มอร่อยมากกว่าพี่
เอาไหม
แบบอยู่เงี้ย
เติมพลังงานนะหยิบ
เก็ตว่าคืออยู่เงี้ยอ่ะพอเป็นอาจารย์พี่ยืนขาอย่างงี้ขาอย่างงี้ไว้ก่อน สักครั้ง
เข้าใจ
ห่างก่อนเพราะถ้ามันชิดเกินไปมันจะแบบ
มันคืออย่างเงี้ยล้มไปเลยอ่ะ ครูรอรับอยู่บอกว่า
มันต้องชิดกับอาจารย์มากมันจะได้แบบลง พี่ยองลองวะ
ไปดีมั้ง
อย่างเงี้ยเหมือนหน่อย นั่นแหละ เข้าปากเข้าปากเข้าปาก
มึงลองปะล่ะ
เข้าปากเข้าปากเข้าปาก
เป็นหนักเลยนะเลื่อนลงปากเลยนะ
แล้วเรื่องมันไม่ลงปากให้มันไหลไปไหนพี่
เอาเลยไอ้สั่งเลย
ครับ กล้อง4 3 2 1และ action
ดังคอย มันหักวะนี่ เดี๋ยวก็จะไปเห็นไหมโอ้ยแม่งกำ
เดือนจมูกแก
เบิ้งดังคอย
จมูกแกมันมี
หยัง น้ำหยังขึ้นไปขาวๆเลือดดิ
ใช่เลือด
ได้
มือนิดนึงแต่ก็ได้อยู่นะ
อย่างมึงนะถือว่าแม่งโคตรสวย
ก็พี่ไงโคตรสวยขอให้วันนี้เป็นวันสวยๆของพี่อีกนะ
ไอเชี่ยก้า
หยุด
บอลพี่เหรอ บอลพี่เหรอพี่เตะบอลเป็นด้วยเหรอ
เดี๋ยวเหอะกูถามว่ามึงเอาบอลมาทำไม
เอาวอลเลย์มันเอาบอลเล่นบอลถามได้
เชี่ยก้าไอ้เด็กเวร
เวนเข้ามาหาแกมัน
เดี๋ยวเธอไอเด็กเวร
ต่อดิ
ใครมีน้องอย่างเงี้ยคือแม่งโคตรสวย
ก็พี่ไงโคตรสวย
ต่อดิ เข้าไปใกล้
โอ้ยเหี้ย
เข้าไปใกล้
กูต่อยเบื่อแหละ
เอาเข้ามาเราเข้ามาหาก่อน
ถือว่าแม่งโคตรสวย
ก็พี่ไงโคตรสวย
ต่อดิ
สิ
ขอให้วันนี้เป็นวันสดใสของพี่อีกนะ
พออย่าขยับหนี พลอยเลยต้องขยับมาหาน้องก่อนแล้วน้องขยับเข้าตามเขาจะแบบรอบหนึ่งพร้อม3 2ไป
เดี๋ยวเธอมึง มัน นึกก่อน
พร้อม3 2ไป
มิงทำอะไรอะ
มันกะแกบอลพี่มันเลย
พี่อ่ะก็อย่างพี่เตะบอลเป็นด้วย
เดี๋ยวเธอมึงกูถามว่ามึงเอาบอลมาทำไม
เอาเล่นวอลเล่มั้งถามได้
เชี่ยก้าไอ้เด็กเวรใครมีน้องอย่างมึงอะคือว่าแม่งโคตรสวย
ก็พี่ไงโคตรสวย ขอวันนี้เป็นวันสวยของพี่อีกนะ
เชี่ยก้า
ครับโอเค ได้เลย
ฮัลโหลฮัลโหล H E ยัง you know
ดูมาดู
สั่นชิบหาย
เออได้นะเว้ย
จมูกเป็นไรหรือเปล่าครับ
บอจ้าคันเป็นอีแม่ก็มีเงินให้ไปเฮ็ดไหม
ผมขอโทษด้วยนะครับ เรื่องในวันนี้อะ
ว่าเป็นหยัง
งั้นผมขอไปก่อนนะครับ
อย่าฝ่าไปอยู่น้ำข่อยก่อนนะบอ
อ่ะพร้อม3 2ไป
เป็นไรบ้างครับ
ว่าเป็นหยังจ้า
ไอ้มึงต้อง อย่างนี้เลย
เหมือนห้องพยาบาล
ตัวกล้องเลยมันจะได้
เหมือนห้องพยาบาลเจ๊
ลืมตาดิ
ตาเลยเหรอจ้า
หนึ่งไป
เป็นไรหรือเปล่าครับ
บอจ้า
ผมขอโทษด้วยนะครับเรื่องในวันนี้อะ
ว่าเป็นหยัง
งั้นผมไปก่อนนะครับ
อยู่น้ำข่อยก่อนนะบอ
ยิ้มเยอะๆยิ้มยิ้มโอเคอีกรอบนึงยิ้มเยอะๆ
ฝนลืมบทไป
ใช่ลืมบทอันนึง
ลองเดินหลับตา3 2ค่อยๆลืมมานะหนึ่ง
เป็นไรหรือเปล่า
ว่าเป็นหยัง เดี๋ยว
มันบังจอพี่เขาอะ
ได้ปะ
ได้
ย้อนแสงไหมไม่ย้อนนะ
มันย้อนนิดนึง
ดับเบิลไอ
ดับเบิลไอ
ยิ้มนะยิ้ม
อะไรนะพี่
ไม่ได้ดูรูปแล้วแบบ
งั้นผมไปก่อนนะครับ
อย่าพอไปโยกไปก่อนได้ปะ
ยิ้ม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 โอเคอ่ะมา
แล้วก็ตื่นเออ
จานเอาโกโปรรับหน้ามาล่ะ
เอาก็หมดแล้วนะ
เดี๋ยวก็ถ่ายไม่โกโปรเดี๋ยวนี่แหละ
เปิดไมค์ได้
อย่าบูลลี่
บุรีก็เบื้องหลังก็ถ่ายทุกคนนะ
ไม่ต้องถ่ายหรอกอ้าย ทำไมเราถ่ายเรา
เออชิบหายแล้ว
ผมฟังอยู่บนห้อง
อยู่ห้องเนี้ย
รอพีเคเดินออกมา
หูฟังพลอย
แล้วก็จะตัด กัดตัวโป
ไอ้ซ่าหูฟังกูมาดิโหวันนี้พี่เค
พีเค นู่น
มาอยู่บนพัดอ่ะ
พี่สวัสดีครับ
พี่เคสวัสดีครับ
มีของฝากเหรอพี่ กูไม่จ่ายตังค์นะเว้ยไม่มีตังค์ ถือว่าทำบุญทำทานไป
โดนต้มแล้ว
ทำบุญทำทานไปเลยนะที่เล่นไพ่ได้กูเนี่ยนั่งเงียบนิ่ง